ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ บ่าวต้นคนมักเสียงพิณครับ พามาชมงานแกะสลักป้ายตั้งโต๊ะนะครับ ป้ายตั้งโต๊ะ เป็นไม้จริงนะครับ เป็นการแกะสลักแบบตัวร่องนะครับ ป้ายตั้งโต๊ะ นายภาสกร คงถาวรครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนครับผม นะครับ งานชิ้นนี้ก็คงจะส่งไปทางที่จังหวัดสารคามครับผม ตอนนี้ลูกค้าเพิ่นจะให้แกะซื่อๆนะครับ แกะให้เพิ่นซื่อๆ แล้วเพิ่นจะไปลงแล็ก ลงสี แล้วก็ประกอบเองนะครับ ครับ งานลักษณะนี้ก็ทางร้านต้นกำแพงดีไซน์นะครับ ก็รับทำหมดนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ เอาไปลงศิลป์ เอาไปลงสีลงหยังเองนะครับ สำหรับผู้มีหัวใจศิลป์ในดวงใจนะครับผม ก็มารีวิวให้เบิ่งนะครับ ให้ท่านเบิ่งนะครับ และท่านใดสนใจงานแกะสลักนะครับ ว่าจะเป็นงานไม้นะครับ เป็นการตัดพาดบูด ตัดตัวอักษรนะครับ อะคริลิกนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ ที่เพจร้านนะครับ ต้นกำแพงดีไซน์นะครับผม นะครับ มื้อนี้ก็ผมก็มาแนะนำนะครับ งานแกะสลักให้ท่านได้ชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ หรือท่านใดที่นะครับ ติดตามหรือ FC ต่างนะครับ ทุกคนนะครับ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนให้ร่ำให้รวยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ